เรามาทำขนมปังจากเต้าหู้โดยที่ใช้ความรู้สึกอะไม่ต้องใช้สูตรกันไหมวันเนี้ยจะสำเร็จไหมลองดูกันนะ เดี๋ยวเตรียมกันก่อน ไม่อร่อยพ่อต้องบอกอร่อยนะ รู้ป่ะ อ่ะเดี๋ยวสายลองฉีกให้พ่อชิมซิขนมปังฝีมือที่แบบไม่มีสูตรเลยอะไม่มีสูตรอะไรเลย
อ้าปาก
อ่ะสร้างภาพหน่อย อร่อยไหม
อร่อย
นั่นไงไหนบอกเลยให้พูดความจริงอะโกหกเขาอีกแล้วไม่อร่อยก็บอกให้บอกว่าไม่อร่อย ตกลงอร่อยปะ
อร่อยครับ
หูแผ่นเนี่ยนะคะ ก็บี้เลยค่ะ เขาว่าน้ำตาลโตนดมันหอมดีนะคะ พี่ปูจะบี้กับเต้าหู้ไว้ก่อนเลย เกลือนะคะ จิ้มไปพอหยิบมือแบบนี้นะคะ พี่ปูเอาเต้าหู้มาชิมก่อนว่ารสชาติถูกใจยัง ใช้ความรู้สึก พี่ปูจะใส่ยีสต์ไป1ช้อนชานะคะ จะขึ้นจะฟูหรือเปล่าไม่รู้นะคะ มันก็ต้องขึ้นมั่งแหละ ใส่น้อยก็ขึ้นช้า ใส่มากก็ขึ้น ไวนะ คิดอย่างนั้นนะ คิดไปเองนะคะ นี่ กลัวไม่เชื่อนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ทีละหน่อยก่อน กลัวจะแฉะ มุมเดียวเอาอยู่เลย ไม่ต้องนวดนานอ่ะ พอละขี้เกียจ แล็บไม่ปิดค่ะ เปลือง เดี๋ยวไปใส่ไมโครเวฟโดยที่ไม่เปิดไว้นะ ทิ้งไว้ในนั้นสักพักหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันอีกที เตาอบไม่มีใช่ไหมคะ ดัดแปลงแล้วนะคะ ตามครัวใครครัวมันนะคะ พี่ปูมีหม้อนะคะ แล้วพี่ปูก็มีตะแกรงแบบนี้ เดี๋ยวพี่ปูเตรียมไว้ก่อนนะคะ ใช้ความรู้สึกกันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูเห็นแล้วว่าแป้งขึ้นแล้วนะคะ แต่การหมักของพี่ปูใช้เวลาถึง2ชั่วโมง เชื่อไหมคะ ที่ใครบอกว่า30นาที45นาทีไม่มีจริงค่ะ ที่พี่ปูบอกไม่มีจริงก็คือมันขึ้นอยู่กับอากาศนะคะ ตอนที่พี่ปูเอามาทำเนี่ยเอาออกจากตู้เย็นทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ไม่ชั่งตวงวัดค่ะ กะเอานะคะ แผ่นรองก็ไม่มีนะคะ
รู้แล้วใช่ไหมว่ามีอะไรบ้างครบแล้วนะ
นี่เลยนะคะ ขนมปังตามความรู้สึกของพี่ปูนะคะ รูปร่างก็จะได้ประมาณนี้นะ เหลือรสชาติอีกอย่างเดียวนะคะ ว่าจะสำเร็จไหมนะคะ หลังจากเราขึ้นรูปขนมปังเสร็จนะคะท่านผู้ชมเราก็จะมาพักนะคะรอบนี้พี่ปูใช้เขาเรียกว่าการพักแป้งไปทั้งหมด18นาทีนะพี่ปูเปิดแก๊สนะคะพี่ปูใช้ไฟอ่อนเลย ตอนนี้ในครัวพี่ปูมีอะไรพี่ปูก็ใช้ตามนั้นนะพี่ปูมีกะทิกับไข่แดงนะพี่ปูจะเอาไปทาขนมปังสักหน่อยให้สวยงามนะคะ ให้สวยงาม หลังจากอบมาได้ประมาณ15นาทีนะคะพี่ปูก็พอละ ปิดแก๊สเลยดีกว่า วัดดวง ดึงไปกินชิ้นแล้ว ก็โอเคนะคะ เนี่ยเนื้อขนมปังก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ควันฉุยเลย เดี๋ยวไปลองให้พ่อพิสูจน์ซิว่ามันอร่อยหรือเปล่านะคะ